สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยมาฝากอีกแล้วนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็น 1.8 นะครับ ปี 2012 1.8 E นะครับ สภาพสวยเดิมบางน็อตไม่ขยับครับ หน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆ เนียนๆ สีสันเงาฉ่ำยางใหม่ปี 2021 ครับ 275,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ 5,000 ถึง 6,000 โดยประมาณนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับที่บางแคนะครับ รถสวยสภาพดีมากครับ ใช้งาน 180,000 กิโลเมตรนะครับ เป็น 1.8 E นะครับ ลองดูได้นะครับ ชุดแต่งรอบคันยางใหม่ปี 2021 สวยๆ สภาพเดิมมากๆนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจสุดๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆ ไม่เคยติดแก๊สครับ ชมดูก่อนเช็คดูก่อนได้ครับ 1.8 ไม่มีอืดแน่นอนสำหรับใครที่ชอบความเร็วแรงเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยจาก 1.6 นะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ภายในสวยสะอาดใหม่เอี่ยมครับ เบาะหนังแท้จากโรงงาน Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถบ้านแท้งามๆอัลติสอึดถึกทน ใช้ง่ายใช้สบายใช้กันไปเลยนะครับ คันนี้สวยครับ ฝากก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางแน่นอนนะครับ ดูแลไม่ยากไม่แพงไม่แรงครับ อะไรเยอะสุดๆแล้วครับรุ่นนี้ กว้างขวางนั่งสบายสวยหรูดูดีครับ ในราคา 275,000 บาทนะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหาอัลติสนะครับ ตัวนี้เป็น 1.8 ราคาต้องเช็คแล้วครับว่าดีหรือเปล่า แต่ที่แน่นอนรถอึดถึกทนนะครับ คุ้มค่าต่อการลงทุนแน่นอนนะครับ ลองชมลองเช็คนะครับ รูปมีมาพอประมาณ ใครอยากดูตัวจริงไปเช็คตรวจสอบดูได้ครับ รถสวยสภาพดีการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส น็อตไม่ขยับครับ ด้านหน้าและด้านท้าย สวยเนียนเดิมบางไม่มีชนแน่นอน ไปดูรถตรวจสอบนะครับ ท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้ครับ เรียกว่าราคานี้สภาพนี้แจ่มมากๆครับ ลองชมเช็คดูได้ครับ มาดูความเดิมความเนียนของรุ่นนี้ตัวนี้นะครับ ว่าเดิมได้ขนาดนั้นนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ถอดฝาไม่ขยับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ รถสวยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ได้เลยครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมครับ นี่ครับ ดูด้านท้ายนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยขันครับ แสดงว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ นี่เลยครับนำมาฝากนำมาให้เลือกนะครับ มีรถให้เลือกมากมาย ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าท่านไม่รู้จะใช้รุ่นไหน อย่างที่ผมเคยนำเสนอ ผมจะพยายามหาอัลติสกับ Vios นี่แหละครับมานำเสนอ เพราะว่ามันใช้ง่ายสบายใจครับ ลองชมดูนะครับ สวยแบบนี้ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า รถอยู่ที่บางแคนะครับ สดได้ผ่อนได้เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ